ว่าไงคุณแม่ เตรียมตัวแล้วเหรอ
สั่งทรายมา
อ๋อวันนี้พิเศษ
ใช่
อย่าบอกนะว่าสั่งทรายมาให้ลูกเล่น
เอามาถมด้วยเอามาให้ลูกเล่นด้วยนี่ครับก็เลยเตรียมตัวเต็มที่เลย
อุปกรณ์พร้อมอ๋อเนี่ยเหรออุปกรณ์เหรอลูกอันเนี้ยเหรอ อ๋อนี่ไงหนูต้องมาเล่นตรงนี้เดี๋ยวต้องเอากระดาษมาลองให้หนูนั่งเล่นแล้วเนี่ย
Okay.
เนี่ยเล่นมุมนี้ก็ได้
นี่ตรงนี้
นี่ลูกมาตรงนี้ลูกเนี่ยมา เดี๋ยวไปเอากล่องมาลองให้เขานั่งก่อนเนาะ
โอ้อะไรเนี่ยครับ โอ้โห เขาเรียกว่าทรายเปล่าแล้วเอาของออกจากถุงให้หมดนะคะดูสิมีอะไรบ้าง นี่ ที่ร่อน
นี่มันชุดเล่นทรายชายทะเลไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ กักตัวไงก็คิดซะว่าอยู่ชายทะเลโอ้โหดู
รีบเลยครับโอ้โห เดี๋ยวป้าจะต้องตักยุ่งแน่เลยลูกงานนี้ อ๋อนี่มีความสุขแล้วเหรอตกลงไม่นอนใช่ไหมโอ้โห รู้ด้วย นะครับ
ความสุขเขาค่ะ
มามี ตามเล่นคนเดียวไม่สนุกมามีต้องมาเล่นด้วย
ทามนี่คืออะไรรู้ไหม รถแมคโครไง เดี๋ยวแม่จะเอาใส่นี้ ตักใส่แมคโคร
เหมือนเดิมครับคุณแม่สนุก คุณลูกงงงงไหมลูก โอ้โหสนุกเลยเดี๋ยวป้าจะทำลานให้หนูเล่นข้างหลังลูก
นี่ทับ แล้วก็จะได้รถแมคโครนะลูก
ไหนเป็นป่ะ นี่มันเป็นอะไรมันเป็นกองทรายแล้วไม่ใช่แมคโครแล้ว โอ้
อย่าทำร้ายรถแมคโครแม่อย่างนี้สิ ครับอย่าทำร้ายรถแมคโครแม่นะครับ เอาครับเอาแมคโครไปปั๊ม แมคโครไปปั๊มเร็ว มันจะเอาแมคโครมาปั๊มแล้วนะ
ดูสิ
Okay.
ครับอย่าทำร้ายรถแม่อีกนะ อ่ะเอาขึ้น ยกขึ้น
เออ
ยกขึ้น
ดูครับเพื่อนๆครับดู
อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายรถแมคโคร
เป็นไหม ก็ยัง
ได้อยู่
ได้หน่อยๆ
อย่าทำร้ายแมคโครนะ
หนูเห็นแล้วเป็นไงครับงงไหมลูก จะขึ้นยอดแล้วครับดู
ยังไง
เอา
มันเป็นยังไง
ดู ไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่อยู่เฉยจริงๆ ตามไปดูกันครับ ก็เดินกลับมาใหม่เออดีลูก หาที่ลงไม่ได้
เดินลนรอบ
หนามนะหนามหนาม
น้ำชะอมมีน้ำ เละตุ้มไปแล้วครับ
มาแล้วครับ หามุมตรงนู้นมันเป็นพื้นปูนไม่สนุกต้องแถบนี้ ตกลงมันจะเดินรอบกองทรายไงเนี่ยลูก ฮะ
เวียนเทียน
โอ้ ก่อพระเจดีย์ทรายเหรอลูก ไปแล้วครับ แค่นี้ก็มีความสุข
ทำไมมันหามุมยากจังลูก
หนามลูกหนามหนาม
ทำไมมุมมันหายากจังลูก อันนี้ตรงนี้ก็ได้นี่ อ๋อแม่รู้แล้วครับจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
จะขึ้นข้างบน
โอเค
<laughs> ไม่เอากลัวอีกตกลงจะเอายังไงแน่เลยคุณชาย
<laughs>
ดูท่าซะก่อนครับเพื่อนๆทับทับ
เฮ้ย ไม่ขึ้น
ทับทับไหวไหมเนี่ยลูก เนี่ยอุปกรณ์ลูกเนี่ย ดูครับ
เดินเวียนเทียนรอบกองทรายค่ะ
ยังหาที่ไม่ได้ตกลงจะเอายังไงอ่ะ
แล้วมันจะไปยังไง
คงเดินวนรอบกองทรายนี่สัก80 กว่ารอบแล้วเนี่ย
สนุกไหมครับลูก นี่ก็ทำการขุดทรายนะครับ
สรุปว่าได้เล่นไหมเนี่ยคุณแม่
ไม่ได้เล่น น่าจะง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปพาไปนอนละ สำหรับวันนี้ก็ พาทาร์ปมาเล่นกองทรายกองใหม่แค่นี้เนาะ วันนี้บ๊ายบาย
เดี๋ยวคราวหน้าจะทำลานแมคโครไว้ให้เขาเล่น
บาย
บ๊ายบายแล้วเหรอโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วครับ